ตอนนี้เราถึงที่ทางขึ้นวัดอนาลโยกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินไปกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าทางขึ้นมันไม่ใช่ตรงจุดนี้ เดี๋ยวเราก็จะ
ขับรถไปดู
ขับรถไปต่ออีกนะคะ
ไปฝั่งนู้นสิจะได้ชมอะไรอะไรไปด้วย
ตอนนี้คืออาม่าเขาอยากจะชมสินค้าแล้วก็ช้อปปิ้งไปด้วยนะคะ ค่อยๆดูไปกันนะคะ
โอ้ยอะไรกัดขาอะ
เด็กๆก็กำลังเดินขึ้นไปดูด้านในนะคะ ว่ามีอะไรนะคะ แต่ว่าตอนนี้อากงกับอาม่า ก็ไม่ได้ขึ้นไปนะคะ เพราะว่าสูงนิดนึง แต่ว่าเราก็รอรถเฮียวิทย์นะคะ มารับเราขึ้นไปข้างบนเพื่อว่าเราจะได้ไม่ต้องเดินก็ขึ้นไปดูได้เลยนะคะ
กว้าง ทางกว้าง ทาง
มาได้แล้วค่ะตัวแสบ
เราขึ้นไปรอยเดียวก็พอ เราลาก เราก็ไปไหว้
ตอนนี้เราก็มาถึงวัดอนาลโยในส่วนของ ตอนบนนะครับก็จะเป็น
เวนขอตั้งหน่อย อาม่าขอหน่อย
วิหารต่างๆแล้วก็
มิ้นไม่มีเหรียญ
จะเป็นทางเดินเข้าไปสู่ด้านในก็จะมี จุดชมวิว มีพระทองคำ
เฮ้ยเขาให้เรียงตามลา
แล้วก็ มีประดิษฐานพระพุทธรูปอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลย
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เขาทำอะไรกันนะคะ เอาเหรียญตั้งใช่ไหมคะ
ราศี
เอาเหรียญตั้งนะคะ ดูนะคะว่าใครจะเอาเหรียญตั้งได้บ้างนะคะ
นั่นหมูนี่หมา เอ้ยไม่ใช่นี่หนู ชวดฉลู
ขาน
หาง
มะโรงมะเสงมะเมียมะแม่
นี่หมาอยู่นี่หมาอยู่นี่
กาจอก
หมาเยอะเลย
นี้นะคะ อากงอาม่านะคะ ก็ได้มาทำบุญกระเบื้องนะคะ
จะได้แผ่นละ20 บาท
เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ คนแก่ไปไหนคะคนแก่ คนแก่ชุดม่วง
เพชรถ่ายอะไรอยู่อ่ะ
ถ่ายความสวยงามของบริเวณวัดค่ะ ถ่ายไปเรื่อยๆ ถ่ายบรรยากาศ ถ่ายการเดินขึ้นบันได
ดูมันเหยียบ ช่างมันช่างมันอย่าไปสนใจมันเดี๋ยวจะล้าง นึกว่าไม่มีอะไรกันแล้วกัน เดี๋ยวน้ำล้างดีก็ออก เออพอละ เปิดเบาๆนะอย่าเปิดแรง
ตอนนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง ยังไงอ่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นบริเวณด้านบนนะคะ
วิววันนั้นมากับอุ่นใจจำได้ไหม
มีน้ำแดงมีเด็กๆด้วย
จำได้ป่ะ จำได้เหรอ
ตอนนี้ทุกคนก็
ที่มากับอุ่นใจนะ
กำลังไปตี
นึกออกไหม
กลองตุ้มมงอยู่นะคะ
ตีของโมง
เอาตีกลอง
ตีโมงตีของ
มันมากับอุ่นใจสองคนนะโอ้วิ่งกันซะ
ทำไมต้องเอาของเล่นมาเปิดอ่ะ
ขาลาก
มาให้เด็ก
ทุกคนไหว้พระขอพรนะคะ ในบริเวณส่วนนี้นะคะ ก็จะสวยงาม
ไม้แผ่นใหญ่มาก
เป็น ไม้สักแผ่นใหญ่มากนี่นะคะ
ยาวมากดูสิยาวมาก แล้วก็มีต้นเสา ต้นเสานี่คือหนึ่งต้น
เดินไปอีกที่หนึ่งนะคะ ค่อยๆเดินไป
วิหารพระหมื่นปีค่ะ
ค่ะ ไป
มีข้อมูลมะม่วง
ตรงนี้นะคะ ไป เดี๋ยวเราเดินไปกันเลยค่ะ ค่อยๆเดินนะคะ เด็กๆ ระวังพื้นมันลื่นนะคะ เพราะว่า
สวยแล้วก็สูงมากค่ะใหญ่มาก
ฝนตก
เนี่ยดูลายดิพี่จิ๊ก
เป็นไงล่ะ เขาทำซะสวยงามเลยนะเนี่ย
เนี่ยเป็นลายดอกไม้นะเนี่ยแบบ
พุทธคยาเป็นเจดีย์ที่ รำลึกถึงอะไร สถานที่เกิดของพระพุทธเจ้า จำพุทธคยาไม่ได้ ไม่ใช่ หรือที่ตรัสรู้ไม่ใช่
เราจะไปฝั่งนี้หรือไปฝั่งนี้
อันไหนก็ได้ เดี๋ยวทะลุหากัน
ไปตรงนี้แล้วกัน ว่ามีพระองค์ใหญ่อยู่
แล้วสวรรคตเหรอ องค์นี้เพิ่งสร้าง
คราวที่แล้วเรามามันก็มีแล้ว
ตอนนั้นก็เพิ่งสร้างที่ตอนนั้นมันมีตอนนั้นมามัน
พระคุณเมตตานภาวิสุท ธิมงคล วิหารพระแก้วบุษราคัมค่ะ
ค่ะ
ครับไปทางไหนอะไปทางนี้เนาะไปทางนี้นะครับ ขึ้นไปมันก็จะเป็นวิหารปูนกึ่งไม้นะครับ ก็ จะประดิษฐานพระแก้วบุษราคัม นะครับ ใช่ไหมมิ้น แล้ว มิ้นรู้ได้ไงมิ้นไม่เคยมา
ป้ายไง
อ้าวอ่านป้ายเอาเหรอโธ่ รู้เฉลยแล้วนี้คนดูก็รู้แล้วนะครับ ว่าจริงๆแล้วมินไม่ได้เคยมาหรอกมินอ่านป้ายเอา
นี่อากูวิเคยมา
อย่างนั้นเรา ขึ้นไปดูนะ เจอกันครับ
เออบินโทรหาแม่บ้างดีกว่า
ไม่ต้องเข้ามาตรงนี้ไม่ใช่บุษราคัม
เข้าวิหารนะครับ
ก็อ่านตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้ไม่ใช่บุษราคัม
แล้วนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนที่ เขาเรียกว่าหออะไรนะ หอแก้วบุษราคัม อากงอาม่าก็เดินมาตรงนี้แล้วนะคะ เฮียวิทย์ก็มาตรงนี้แล้ว อากงก็อยู่นี่แล้ว
ตรงนี้ใช่ไหม ตรงกลางนี่นะ
แอร์เล็กหน่อยไม่มากไม่กี่ยาไปป้อนกาแฟมาก
ตอนนี้นะคะถึงจุดชมวิวตรงนี้แล้วนะคะ นี่คือวิวของอำเภอเมืองพะเยานะคะ เด็กๆก็ยกกล้องขึ้นมาถ่ายรูปกันใหญ่เลยนะคะ
เพราะว่าวิวสวยมาก
โอ้โห